เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับอยู่กับพี่ไวแค่คุยเช่นเคยได้ยินไหม
ไม่ ไม่
ไม่อะไรล่ะ
กูเปิดตัวมากี่รอบแล้ว
โอ้ <laughs> เปิดไม่กี่รอบเดียวเอง
จ้า
<laughs> แล้ววันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้ Lucky Block กันนะครับวันนี้นะครับเรามาเล่นอย่างหนึ่งที่มันแบบว้าวมากๆเลยก็คือจะมีกล่องนะครับตกมาเป็นฝนนะครับผมจากท้องฟ้าลงมาข้างล่างที่พื้นนี้นะครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีของเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยมันคงจะแบบธรรมดาไปใช่ไหมเราก็เลยคิด challenge ได้ก็คือเราอ่ะจะให้ตามหาของบางอย่างนะครับผมซึ่งของที่เราจะให้หาเนี่ยก็คือจะสุ่มอยู่ในนี้นะครับในเครื่องนี้นั่นแหละซึ่งเราจะต้องกดเอาไปคนละหนึ่งใบซึ่งอย่างเช่นเรากดสุ่มได้เพชรเราก็ต้องหาเพชรให้ได้หกสิบสี่เม็ดถึงเราจะชนะนะครับผมแล้วก็ถ้าหาของเนี่ยมันก็คงธรรมดาไปอีกใช่ไหมเราก็เลยจะให้หาของมาสู้กันด้วยตัวเองนะครับผมนั่นแหละเข้าใจไหม
ง่วงนอน ครับ
ก็คือหาของตาม quest ที่เรากำหนดให้ในนี้แล้วก็หาของมาสู้กันภายในระยะเวลาสิบหกนาทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนจับเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาปล่อยให้ชมกันดีกว่าว่าใครเนี่ยจะเป็นคนกดคนแรกนะครับพร้อมยัง โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะพิมพ์นะครับผมโอเคพร้อมยังซ้ำปึ๊บอ้าวค้างอะไรเนี่ยกูให้มึงพิมพ์ไม่ได้พิมพ์เลขสอง <laughs> เอาไหม
ก็มันก็ไม่รู้
มาพร้อมนะหนึ่ง สอง ปึ๊บ อ้ายมันออกค้อนเหมือนกันอีกเอาไหม
กูบอกก่อน
อี
มา
หนึ่ง สองปึ๊บ อ้าว
กระดาษ
เออมึงชนะมันก็กดไปเถอะอ่ะกดไปเลย
เฮ้ย
ปึ๊บได้อะไรครับ
โอ้โคตรง่ายเลย
ได้อะไร
เออเอาง่ายแต่ไม่พูด
ตากูกด อุ้ยกูก็ง่ายว่ะกูได้มันฝรั่งกูได้
กูได้สาหร่าย
สาหร่ายอ๋อซึ่งมันฝรั่งนี่ก็คือเอาเป็นแบบเผาหรือไม่เผาก็ได้เนาะนั่นแหละครับโอเค
ไปแล้วไปขุดข้างล่างแล้วเจอ
มา เดี๋ยวผมก็จะจับเวลานะพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวกูขุดข้างล่างเอาก็ได้ชนะละหกเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาสิโกงโกงเดี๋ยวเราจะเปิดให้กล่อง drop ลงมาแล้วนะโอเคไหมโอเคครับผมเปิดให้กล่อง drop ลงมาแล้วนะครับผม
โอ้มาแล้ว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 ไปแล้วกูไปแล้ว
ไหนนี่มาแล้วโอเคตอนนี้เราจับเวลานะกูจับเวลาสิบหกนาทีนะ
มันไม่มีดอกไปแถว มันไม่มีดอก มึงมันมีดอกแถวนี้บ้างวะ
เออว่ะเราต้องว่ายน้ำไปก่อนนู้นไงไปแล้วอย่าลืมมันต้องหาของสู้กันเฮ้ยกล่อง
กูดู
drop มาแล้วได้อะไรอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้โหต้องรอมันลงสุดด้วยเนี่ยถึงจะเปิดได้โอ้โห
กูได้กูได้อะไรกูได้อะไรครับเนี่ย
เอ้ยเกลือที่ผายเลยอันนี้ล่ะ
อุ้ย ได้ขวานในเท่าไหร่ได้ขวานในเท่าไหร่
อุ้ย ได้ได้ดาบ netherite มาโอเค
กูได้ขวานกู
ฮู้
damage มากกว่ามึง
อุ้ยได้ดาบ netherite เออว่ะแต่ขวามาตีช้าแล้วไงอ่ะฮะแล้วไง
แต่กูฟาดทีเดียวสองว่าสองทีมตายนะ
เออโอเคได้ดาบ netherite มาแต่ว่า
แต่กูไม่
เป้าหมายของเราคือมันฝรั่ง
เอ้า มันมีกล่องบางกล่องอะที่ drop ลงข้างล่างแล้วโดนสาหร่ายอะแล้วสาหร่ายมันเด้งขึ้นมา
หรอแล้วทำไงอ่ะ
ก็เก็บไปลอยละ
อ้าวโอ้โหโอ้โหบอยมันง่ายจริงว่ะทำไมแถวนี้มันไม่ค่อยมีกล่องเลยอ่ะคือแบบกล่องมัน drop แบบไกลกันมากเลยนะ อันนี้ได้เป็นลูกธนูเรืองแสงว่ะบอยถ้าใช้แล้วบอยจะเรืองแสงไหม
คิดมากเพื่อน เรื่องแสงเลยแต่ว่ามึงกับกูห่างไกลกันมากเนี่ย
เหรอเดี๋ยวทีวีมาหาก็ได้
ตอนนี้ เฮ้ยอย่าโกงอ่ะคุณโกงคุณมาแย่งของผมเหรอคุณจะมาแย่งของของผมอย่างนั้น
เหงา อันนี้เป็นแผ่นปะการังแบบฟองโอ้โห
เหมือนเล่นเหมือนเล่น Survival Game เลยการที่มาเอาเก็บกล่อง
ก็เอออ่ะก็คล้ายเหมือนกัน
ไม่ได้คล้ายอ่ะใช่เลยฮะ
ตรงนี้มีกล่องจัดหาอุปกรณ์ได้ชุดเกราะแล้วเหรอ
ฮะใช่
เด็กเฮ้ยอันนี้เป็นพัวโอ้โหเศษทองอ่ะเอามาก็ได้
มันคือ Survival Game เลยสิ
ตอนนี้เหลือสิบสี่นาทีแล้ว เฮ้ย อย่าไปคุยกับมันทุกคนเสียเวลา
ไม่มีไม่มีไม่มีการหาของในการขุดเลยอะไรพวกนี้นะเออดู
อัน อันนี้ได้ก่อเหล็กแล้วโอเคเอ้ยก่อโซ่
หาหาของได้จากหาของได้จากการในกล่องเท่านั้นนะ
ครับครับมึงบอกตัวเองเหรอครับไอ้สาลายอ่ะ
ไม่เว้ยมัน drop เว้ยเก็บได้
เฮ้ยกูได้โล่มาว่ะโอ้โหเออโหมีอย่างงี้ได้เหรอวะ
มัน drop มันเองอ่ะกูไม่ได้อุ้ยกางเกงในเท่าไหร่
จริงเหรอเฮ้ย
เออไม่แลกในเท่าไหร่จะผ่านวู้
อ้ายพิศวงพิศวงแล้วไงวะไหนกูลองกินดูดิ เอ้ากินแล้วก็ไม่มีอะไรนี่หว่าซะงั้น
อ้าว
พิศวงซะเปล่าเอ้ย เกลือจังเลยเนี่ยโอ้โหผมต้องการ
เอ๊ะสบายใจอย่างเลยชิวๆชิว
ผมอยากได้บล็อกอะโอเค ปึ๊บ กล่องนี้ก็ไข่เสกปลาคอกพี่ได้มันฝรั่งแล้วนี่ไงมันฝรั่งกูลืมดูกูลืมเห็นได้ไงเนี่ย
ๆแล้ว นั่งนะที มึงคิดว่า กูลืมคิดเลยว่าอาหารอ่ะ
ก็ใช่ไงเฮ้ยได้เพชรมาสิบเม็ด
หายไงวะ
แล้วก็แอปเปิลเฮ้ยเอาไม้มาด้วยเอาไปคราฟของ
กินเนื้อดิบทีกูกินเนื้อดิบกูกินเนื้อตะกแตนดิบอร่อย
เหลือกระต่ายดิบโอเคเอาเรือมาเผื่อแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อได้พายเรืออันนี้เสกไข่สลาม
กูที่ กูกูยังหาไม่ได้สักอันเลย
จริงอ่ะสาหร่ายนะหุ้ยนี่ไงบอยได้หญ้าทะเลอ๋อหญ้าทะเลอ๋อผมจำผิดต้องหญ้าทะเลนะบอยหรือสาหร่ายทะเลวะเออไม่เป็นไรหญ้าทะเลก็ได้
ของ พี่ดูด้วยนะ
ได้ได้อะไร
ไม่เอากูชนะเลยนะถ้าสู้อะถ้ามึงเมียเนี่ย
ได้อะไรอ่ะ
ไอเดมที่พลิกเกมแม่งได้ตลอดเลยเว้ย
ไอไอบอยไอโจทย์บอยมันผิดนะมันต้องเป็นหญ้าทะเลกูกูเขียนผิด <laughs> เออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอันนี้เป็น
กล้าทะเลคือไหนวะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยกล่องเต็มกล่องเต็มเลยกล่องข้าวกล่องเลย
เนี่ย อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหญ้าทะเลนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นแหละกูกูตอนแรกกูนึกว่ามันคือสาหร่ายกูดูผิด
อ้าว อ้าว มันไม่ใช่สาหร่ายเหรอกูก็เอาสาหร่ายมาแล้ว
<laughs> อ่ะหรือเป็นสาหร่ายก็ได้แล้วแต่แล้วแต่บอยอ่ะ
สาหร่ายสิกูก็กูไม่เจอสาหร่ายกูก็เก็บสาหร่าย
ครับครับครับโอเคโอเค
เดี๋ยวอันนั้นก็ได้อันนั้นมันหาง่ายเปล่าวะ
บอยไหนสรุปบอยได้อะไร
หันหลังมาดูดิ
แป๊บหนึ่งวิกระดองเต่าไหนหันหลังมาดูอะไรไหนเสียเวลาป่ะ
นี่นี่นี่
อัน อันนี้ อันนี้ไข่กาเดียน
เร็วเร็วเร็ว เห็นเห็นแล้วเดี๋ยวร้องเห็นแล้วจะร้อง
อะไรอ่ะอ๋อเป็นทอยชัดโอ้ยเออว่ะชิบหายแล้วกลัวอะไรเหลือตั้งสิบนาทีมืดแล้วมืดแล้วด้วย มืดมืดอันนี้ธนูโอเคคอสโวได้อยู่หน้าไม้
เฮ้ยมันมืดแล้วอ่ะมีที่นอนนะครับเนี่ยผมมีที่นอนนะครับ
อันนี้เป็นมันฝรั่งพิษมันฝรั่งพิษนับไหมเนี่ย
มันบ้าบินไม่นับครับคุณอยากคุณอยากโกงได้ไหมครับ
ครับครับครับโอเค อันนี้ผมไม่มีเป็นทองไม่มีว่ะ โอเคเอาไข่ creeper มาก็ได้
เอ่ อผมตอนนี้ผมมีของโคตรดีเลยแบบ
เดี๋ยวปรับเช้าก่อน
ผม ผมมีแร่ netherite อยู่สิบห้านะครับอืม
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้กล่องใหม่กล่องใหม่กล่องใหม่สองกล่องเลย
เกาะพริกเกาะพริก
กรอบเพชรมาไม่เอาโอ้โหเฮ้ย
พี่
อะไร
กูจะบอกว่ากูจะฟูแล้วนะกูจะฟูในเท่าไรแล้วนะ
กูยังไม่ได้ netherite เลยเนี่ย นี่กูคนหา ที พี มาหามึงกันเนี่ย
โกงชิบหายเลยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนคือแบบขอเราเกลือมากเลยอะเอาจริงอันนี้น้ำผึ้งโอ้โห เอามาทำอะไรเนี่ย กางเกงหนังอ่ะกูก็เอาวะกางเกงหนังใส่ไปแล้วกัน เฮ้ยได้ได้มันฝรั่งมาแล้วโอเคเจ็ดอัน โอเคแต่มันแบบเผาอะนับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยคุณเจอว่ะมันไม่มีเผาด้วย
มันมีแบบเผากับแบบไม่เผาอะสองอันเลย
อ่ะอ่ะอ่ะให้นับกันแหละ
โอเคได้เลยของบอยก็หญ้าทะเลกับอ่าสาหร่ายทะเลนะนับรวมกันไปเลย
อ่ะแล้วแล้วกูโยนทิ้งไปแล้ว
เอา <laughs> อะไรเนี่ย
มึงไม่มึงไม่บอกตั้งนานวันโหล
ก็บอยให้รวมแล้วก็เลยให้รวมของบอยได้ไง
โกงชิบหายเลยกูโยนทิ้งไปแล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยได้รองเท้า netherite มาว่ะเยี่ยมอะไรมึงฮะ
ตื่นเต้นอะไร กูจะฟูในเท่าไหร่แล้วมึงตื่นเต้นอะไร
จ้าจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูได้ทองมาสิบอันตอนนี้เวลาเหลือเก้านาทีแล้วนะครับเฮ้ยเหล็กเหล็กเอามามา เผื่อไปค้าชุดเกราะมันกินแล้วมันอิ่มนานมากนะอันเนี้ยซุปอันเนี้ย
ใช่หรอพอดีเบียร์เป็นทองจ้าอะไรกินแล้วอิ่มหวะกิน
เออว่าเลยเปิดทองอยู่ไหนเนี่ยดาบเพชรกูไม่เอาไอ้ เชื่อแล้ว
โอ้เลยนะเร็วๆดีเร็วๆคุณมารีคุณอุ้ย
คืออะไรอีกล่ะ อะไรวะมาได้อะไรกันเนี่ย นี่กูจะแพ้พีพีมันต้องกิฟเลยใช่ไหมเนี่ย
ประเด็นประเด็นคือกูมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หมวกทองเฮ้ยบอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กูเจอปีกกูเจอปีกมีปีก
เจ็ด แปด
มีปีกในกล่องด้วยใช่ใช่ใช่
เอาไม่ปี อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้โหทำไมกูไม่
กูมีแปดกูมีแปดชีวิตอะที
จริงอ่ะ
เออ
มึงได้ไอ้ที่เกิดใหม่เหรอ
ใช่
อ้าวกูไม่ ผมว่าผมก็เปิดกล่องเยอะแล้วนะเนี่ย
<laughs> ก็คือ Lucky Guy ก็คือ Lucky Guy ว่าวะเหรอ
ลักกี้กายอะไรมึงล่ะ
Lucky Guy เออ
เฮ้ยโอ้โหโจทย์ก็ไม่ครบของสู้ก็ไม่มี
แอปเปิลทองอะแกเราแบบเราแอปเปิลทองอะแปดชีวิตได้แก แต่จริงเดี๋ยวมึงก็ได้แหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้
เฮ้ย
drop ยากขนาดนั้น
โอ้โหเวลาเหลือแปดทีโอเคได้มันฝรั่งได้สิบสองอันแล้วก็รวมกันอันเผาเป็นเอ่อสิบสองบวกห้าไปเท่าไหร่วะเป็นสิบเจ็ดโอเค
ไม่เจอสาหร่ายเลยอะไม่ไม่สนสาหร่ายแล้วได้ปะ
ท้อป่ะ
<laughs> เฮ้ยมึงอย่าท้อเดี๋ยวกูก็ท้อมัน
ไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยกล่องเราอันนั้นกล่องไอ้เอาไป
ไม่มีอะไรเลยแต่ละอย่างอะเหรอ
ไม่ไหวนะเอาเอาหน้าไม้ไปหนึ่งดอกไปปึ๊บ
หลบแบบดิจิตอล
ไม่โดนอีก
ดิจิตอล
มากล่องต่อไปเฮ้ยอันแน่ น้องน้อง
อะไรวะ
พี่มีเครื่องรางเกิดใหม่แล้วนะน้องพี่ได้แล้วนะ
มึงมีมึงมีกี่อัน
เออประมาณหกอันมั้งไม่ได้นับอ่ะ
กูมี กูมีแปด
กูรีบกูรีบ
แล้วกูมีแอปเปิลทองแต่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งมันดูโกงว่ะมันเดี๋ยวนานด้วยสู้ก็สู้ก็ยาก
กูรีบกูรีบอ้างอ้างอ้าง
แล้วก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นทองครับมึงก็อ้างได้เอา
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห คือแบบมันสุ่มมาทุกอย่างจริงเลยนะเฮ้ยแอปเปิลทองธรรมดา ธรรมดาแบบเว้นชาร์จ
ก็คือ ของกูก็ของกู enchant อ่ะอืม
จ้าจ้าจ้า เฮ้ยมันฝรั่งโอเค ตอนนี้น่าจะเยอะกว่าบอยหรือเปล่าวะบอยน่าจะน้อยกว่าเรา
กูกูถาม กูถามจริงนะที
ว่า
มันมีสาระมันมีสาหร่ายจริงป่าวะ
มีมีจริงกูยังได้หญ้าทะเลเลย
กูมึงย่างไงกูกูต้องการสาหร่าย
ก็หญ้ากับทั้งสองไงมันก็ต้องการทั้งสองนี่แต่ถือว่าเราก็แลกกันแพ้คนละอย่างไหมล่ะ
เสมอไป
ดูแล้วการสู้แบบแม่งแบบโอ้โหแม่งโหดตูหลายเท่ากล่องมันก็
ว่า
drop เยอะนะเฮ้ยแถวนี้กล่องเพียบเลย
กูมี กูมี command block อ่ะกูทับคิวมึงได้ปะ
ไม่ได้มันต้อง game mode ถึงจะพิมพ์ได้ตอนนี้เหลือเวลาห้านาทีห้าสิบวิแล้วนะครับผมอันนี้เป็นสาหร่ายทะเลแห้งแบบเผาโอเคเอามากินแล้วกัน โอ้โหเพิ่มอย่างน้อย
มันบอก enchant book แต่มันไม่บอกกูว่ามัน enchant อะไรอ่ะมันต้องการอะไรวะ
ตอนนี้บอยเปิดได้เปิดเปิดเจอของดีบ้างหรือยัง
ไม่เลยกูไม่เจออะไรเลยหลังจากที่กูเจอของนี้หมดอ่ะ
เออนั่นแหละ
มันมันมันปรับ rate drop ปะวะแอดมิน
คือถ้ากล่องมันจะดีก็คือแบบมันดีไปทั้งกล่องเลยนะเว้ยคือถ้าแม่งจะกะคือกะไปทั้งกล่องเลยสังเกตปะ
What the fuck
อย่าง netherite เนี่ยเอ้ยอันนี้มันมันฝรั่ง โอเค ดูแล้วดูแล้วแล้วน่าจะชนะหาของอ่ะ
Oh shit
เฮ้ยแอปเปิลทองอีกแล้วแต่ไม่ enchant มึงเอามาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเครื่องรางเกิดใหม่ตอนนี้เรามีเครื่องรางเกิดใหม่ประมาณสิบอันแล้วนะ น่าจะใช่
Oh shit Oh my god
มึงจะโอ้ชิดอะไรมึงมีแอปเปิลทองไอ้บ้า
เออวะ
เฮ้ยกล่องในน้ำเต็มเลยโอเคโอเค
เฮ้ยกูกูไปหากระดูกแล้วมันเลี้ยงหมาเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออว่ะเอาหมามากัด
กอง กองทัพ กองทัพแพนด้า
เฮ้ยมันฝรั่งโอเคอย่าลืม quest นะครับต้องหาของใน quest ด้วยเฮ้ยในน้ำ
มึงให้หา
บอยในน้ำมัน drop เยอะมากนะกล่องอ่ะเพียบเลย
ใช่ก็ใช่ไง
โอเคเดี๋ยวทิ้งใบกระดาษไปก่อนมันรกโอ้โห แถวนี้กล่องเยอะมากแล้วจริงแต่ว่าคือแบบนั่นแหละเนาะ <laughs> กล่องเยอะ
กูไม่เห็นเจออะไรมึงเจอกล่องแต่มันไม่มีอะไรดีๆมันก็ใจข้า
กางเกง บอยกูได้กางเกง netherite นะตอนนี้โอเค
กูบอกจะครบเซตแล้วมึงอะไรกู
<laughs> อวดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้คุณมาบอกโอ๊ยกูครบแรกเลยกูกูก็กูอะไร
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ netherite นี่ไง ได้มาสิบอันโอเคแต่ว่ามันเป็นบล็อก
ที
netherite ดิหุ้มชั้นด้วยเศษแร่โบราณ
ฟู netherite ยังไงล่ะ
กูก็ full netherite นะเพราะว่ากูมีเศษ netherite แล้วก็มีทองเอาไป craft ก็ได้แล้วมั้งแต่เราต้องมีเพชรด้วยเออเพชรก็มีด้วยว่ะมากล่องนี้ อ้าเอ้ยปะทอยชาร์จได้แล้ว
ว้าว
<laughs> บอยมีกี่
ไม่นะ
บอยมีกี่ลูกอะ
ฮะมีเจ็ดโลก
บอย กูมีเจ็ดลูกเหมือนกันอ๋อแสดงว่ากล่องนี้จะได้มึงได้แน่กูได้แล้วแร่ netherite กูก็ครบเซตแล้ว
เฮ้ยอยู่ๆก็สูสีว่ะเฮ้ยอะ
อันแน่โอเคตอนนี้เหลือสองนาทีแล้วรีบๆหานะครับ
สองนาทีเองเหรอ
ครับ
นานจังเมาเมา
มืดแล้วนะครับมืดแล้วนะครับ อ่ะ
เฮ้ยกูเจอ stick enchant แต่มันแต่มันไม่บอกเอฟเฟกต์เยอะอะ
เอา pickaxe มา อันนี้เป็นเกาะทนไฟแล้วก็หายใจใต้น้ำโอ้โห เมื่อกี้เจอเลยนะ
กูเจอ stick ที่มัน enchant แต่มันไม่บอก buff กูอะ
นั่นแหละไอ้ stick ไม้ทดสอบอะที่กูได้มาทำอะไรไม่ได้เลยทิ้งๆไปเถอะ
คาถาคาถาเวทมนต์เปล่าแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ย
เออไม่น่าใช่ หนึ่งนาทีนะครับตอนนี้หนึ่งนาทีจะได้อะไรพิงๆหรือไม่ มันมีกล่องไหนที่กูไม่ได้เอามันไปหรือเปล่าวะเพราะว่ากูเปิดดูกูก็รีบดูเหมือนกัน <laughs> ดูไม่ทันเท่าที่สังเกตดูมันไม่ค่อยมียา enchant นะ โอเคครับตอนนี้เหลือสามสิบแปดวิแล้วนะครับผม ยังไงสามสิบแปดวิสุดท้าย แต่ที่แน่มันแพ้สาหร่ายกูแน่นอนอ่ะเอ้ยมันแพ้มันฝรั่งกูแน่นอนกูรู้แค่นั้น
กูแอบไปขุดมาก็ได้
เฮ้ยนี่อันนี้แร่ netherite โอเคนี่ไงเศษแร่ netherite สิบอันแล้ว เรียบร้อย
ว้าตาย
ที่แน่ชุด netherite เราครบเซตแล้ว แล้วก็แอปเปิลทองอีก โอเคถ้าเวลาหมดปุ๊บคือหยุดเปิดกล่องแล้วก็แอปเปิลทองชาร์จอีกยี่สิบสามลูกโอ้ ถ้าหมดเวลาคือมึงหยุดเลยนะมึงห้ามเปิดนะ
เอา โอเคครับผมตอนนี้เราคลิปนี้จบเพียงนี้ผมใครชอบกดแล้วก็ subscribe นะครับ
สาม
มาเนี่ย
สองหนึ่งหยุดครับหยุดหยุดหมดเวลาแล้ว
เนี่ย ไม่กล่องสุดท้ายของกู้
เย
<laughs>
เย้หมดเวลาแล้วอ่ะ อันนี้ของเราอันนี้ของบอยอ่ะใส่ของที่เราโจทย์กำหนดให้เลยครับ ว่า
มึงเข้าใจว่ามันไม่มีเว้ย
อ่ะอ่ะ
มึงเข้าใจว่ามันไม่มี
กูกูให้ยาให้เลยอีกสิบอันนะกูช่วยเป็นสิบหกอันโอ้โหเราได้ประมาณสามสิบสองอันนะครับส่วนบอยมีทั้งหมดเอ่อสิบหกอันนะครับผมกาดจังเลยอ่ะกาดจังเลยอ่ะกาดจังเลย <laughs> อ่ะกินโชว์พอดีรวยพอดีรวยอ่ะนะ
ใช่เหรอ
<laughs> เครื่องรางมีกี่เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอันว่ะ <laughs> แล้วก็อะไรกันล่ะ ฮะว่าไงว่าไง ว่าไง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 อ้าวอ๋อ
เอาผมเปิดเอาของเราเลยปะล่ะเราเลยปะล่ะเราเลยปะล่ะ
อ๋อบอยรู้แล้ว ลูกธนูเรืองแสงคือถ้ายิงปุ๊บอะเราจะเห็นคนนั้นเรืองแสงเว้ยเห็นทะลุบล็อกด้วยนะไหนใช่ป่าวะ
ก็ได้ไง ก็ใช่ไง
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอคราฟของสักครู่หนึ่งทุกคนนี่นะครับแล้วก็โต๊ะทำอาวุธแล้วก็ใส่เกราะไปแล้วก็เล่น netherite ปุ๊บได้แล้วเกราะ netherite แต่ว่า หมวกได้แค่กระดองเต่าธรรมดาว่ะ อ่ะหมวกเหล็กโอ้โหไม่ต่างกับหมวกเต่า งั้นกูควรใส่หมวกอะไรเนี่ยอ่ะหมวกเหล็กแล้วกัน <laughs> โอ้โหแต่มันครบเซตทั้งตัวเลยอ่ะ
มันไม่ได้บอกปั๊บอะไรนะมันไม่ได้บอกกอทองอ่ะ
เครียด โอเคก็ถือว่าผมนับอ่าของที่กำหนดให้คือผมชนะนะครับผมส่วนบอยก็นั่นแหละหาของไม่เจอแพ้ไปนะครับกาก <laughs> มา
เดี๋ยว
อะไร
ไอ้พุทธองกูหาย
หรอแอปเปิลทองหาย
เออมันเป็นของที่หายกูก็ว่าอะไรวะ
เอ้า
อวดมึงอยู่ใช่ไหมตอนแรกกูไม่ใช่กูไม่มีใช่ไหม
เอออวดอยู่ มึงมี ทำไมมันดู fake จากวันที่มึงกวนตีมาเนี่ย
กูกูเสกละ
อาเสกไปเลย <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วก็กินบัฟไปเลยครับมา
อ่า
<laughs> พร้อมแล้วพร้อมแล้วมาถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยเข้ามาเลย
มามา
เริ่มจากหน้าไม้ปั๊บ
มาดีสักที สักทีสักทีสักที
อ่าอะไรอ่ะไอ้
สักที
ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลยเอ้ยโอ้โหถ้ามันใช้ขวานไอ้นี่มันจะ
ที ทีสัก
cooldown นานเกาะมันจะ cooldown นานเอ้ย
สักทีสักที
ไอ้เลวไอ้ชั่วเกาะมัน cooldown นานเพราะขวานนายเนี่ย
อืมสักที
สักทีอะไรล่ะอะ อะกินทำไมกินกินทำไม
อืม
กินทำไมไอ้
ที ที สักที
โอ้โหยืนเฉยๆยังชนะอ่ะตีมาดิตีมาดิเออก็แค่นี้แหละก็แค่นี้แหละก็แค่นี้แหละเออเออ
มึงเฟี้ยวยังไงมึงเฟี้ยวยังไง
อะไรล่ะอะไรล่ะ
มึงเฟี้ยวยังไง
ตีมาตีมาเออ
มึงเฟี้ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะหนีทำไมเออมันไปแล้วผมมึงปากูตีพีสปอร์ตแม่งเลย
อ่ะก่อน
ไอ้
เดี๋ยวโกงนะโกงนะโกงนะ
มันดีมันดี
หนีลงพื้นหนีลงพื้น อย่างนั้น
ไหนลองเปิดกล่องก่อนดิโอ้กล่องไม่มีของแล้วเพราะเราปิดไปแล้วนะครับ
เอาไปแล้วไปแล้ว
ย่าว่าไงจ๊ะ
อ้าวมึงมาดิ
ยังไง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 
ดีดีดีอ้า มึงอยู่กูอย่างนี้ดีกว่า
ตายสักทีสิเว้ย เอ้ย
มึงอย่าลืมว่ากูมีมีแปดชีวิต
กูมีสิบ
เรายังเรายังอยู่กันอีกยาวไกล
แน่นอนได้เลยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบตายเกือบตาย
อืม อืม อืม
เฮ้ยจะตายลืมดูเอ้ยลืมดูเอ้ย
อืม อืม
โอ้โห
อืม อืมอืม
เกือบตายเกือบตายเกือบตายลืมดู เอ้ยอ้ายอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมัน มันมันเหลือเกิน มันมันเหลือเกินมันมันเหลือเกินมันมันเหลือเกิน
เออแล้วทำไมมันแล้วทำไมเราเรียกรถเร็วจังเลยอ่ะ
มันมัน ฮะ
กูใจเครื่องรามไปแล้วหนึ่งอันอ่ะเหนื่อยว่ะหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเอางี้ดีกว่าเราถอดชุดก่อนเราออกดีกว่าเนาะ
มันมันเหลือเกิน โอ้ shit
อ่าถอดไปเลยอ่ะ เหนื่อย
งั้นมือโกงกูดิเพราะว่าของคุณหมดแล้วโกงง่าคุณโกงง่าผมหมดของแล้วว่ะ
เดี๋ยว อ่ะพร้อมยัง
อยู่คุณก็โกง
ไม่มันก็ไม่จบดีฮัลโหล อ่ะพร้อมยัง
มาได้ได้ มา
แป๊บนึงกูกินก่อน โอเค
เนี่ยแล้วกูก็ของหมดแล้วอ่ะโกงใช่ไหม
ถ้าพร้อมได้แล้วก็เริ่มเลยปะ ไปมันได้แล้ววะ ไอ้เนว
อ้าว อ้าวของหมด
มึงว่า อ้าวแอปเปิลทองหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
จริงจัง
เออ
เอากูกูจะโดนด่าโกงไปเนี่ยเอากูไม่รู้
มึงมามึงมาเปลี่ยนตอนของกูหมดฮัลโหล
อันนี้แอปเปิลทองผมจริงเหรอกูไม่รู้จริงกันเนี่ย
หมดแกกูถึงบอกมึงโกง
เอาก็ถ้ามันตีกันมันก็ไม่จบเปล่าวะ
เออก็ไอ้เจ้าเดี๋ยวยังไงก็ได้
โอเคทุกคนก็จะด่าผมโกงนะก็คือแบบถ้าแบบเราไม่ถอดมันแบบไม่จบจริงๆอะนะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับผมก็ถือว่าอุ๊ยดูดิบอยหมาจิ้งจอกนอนอยู่ น่ารักเชียวไปปลุกมันแล้วโหย โอเคนะก็คลิปนี้นะครับไปอ้าวเครื่องรามไปกัน โอเคนะก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ชนะกับบอยไปทั้งสองอย่างนะครับผมส่วนบอยก็แพ้ราบคาบนะครับ
อ้าว เนี่ยครับเป็นซีรีส์หลักได้เลยเว้ย
โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองสอนผมมาเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย